อเจริญพร ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ธรรมะข้อคิดประจำวัน วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องหลักธรรมความสำเร็จ หลักธรรมความสำเร็จหมายถึงที่จะนำไปสู่ความเจริญ นำไปสู่ความสำเร็จกิจการนั้นๆที่เรียกว่าอิทธิบาท หลักธรรมให้ถึงความสำเร็จ ซึ่งมี4ข้อดังต่อไปนี้นะคุณโยมไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ต้องใช้ หลักอิทธิบาทสี่ 1. ฉันทะมีใจรักพอใจจะทำในสิ่งนั้นไม่ว่าจะทำงานเราก็ต้องพอใจในสิ่งนั้นไม่ว่าจะเรียนอะไรเราก็ต้องพอใจอะไร เรื่องเรียน ไม่ว่าจะได้เกรดเท่าไหร่เราก็ต้องพอใจในสิ่งที่เราทำไม่ว่าเราจะ ด้อยค่าตัวเองเราก็ต้องพอใจในสิ่งที่เรามีทำให้เป็นผลสำเร็จอย่างดีกิจหรืองานนั้นๆราบรื่น ไปได้ด้วยดีเพียงเพราะอาจอยากได้รางวัลหรือผลกำไรเท่านั้นที่ตอบแทนเราไม่ว่าเราก็ตามผลกำไรนั้นมันก็อยู่ที่ตัวเรา 2. วิริยะ ภาคเพียรธรรมคือขยันหมั่นประกอบ มันกระทำสิ่งนั้นด้วยความพยายามเข้มแข็งอดทนเอาธุระ ไม่ทอดทิ้งไม่ท้อถอย ก้าวไปข้างหน้าจนกว่าจะสำเร็จ 3. จิตตะเอาจิตฝักใฝ่คือ ตั้งจิตรับรู้ในสิ่งที่ทำ สิ่งที่ทำและสิ่งที่ ทำนั้นด้วยความคิดไม่ปล่อยจิตใจไม่ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปทั่วทิศ ใช้ความคิดอย่าไปใช้ความริษยาซึ่งกันและกัน นั้นปล่อยเสมอทำกิจการหรืองานต่างๆให้สำเร็จ ด้วยอุทิศ ตัวตนอุทิศด้วยกายแรงกายวาจาของเรานั้นถึงงานจะสำเร็จ 4. วิมังสาใช้ปัญญาสอบสวน คือมันใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญ ตรวจตราหาเหตุผล และตรวจสอบ ข้อยิ่งย่อนเกินกว่า เกินเลยที่เราจะบกพร่องขัดข้องเป็นต้นในสิ่งที่ทำนั้นโดยรู้จักทดลอง วางแผนวัดผลคิดวิเคราะห์ไม่ว่าจะทำสิ่งนั้นเราก็ต้องคิด ผู้ทำงานทั่วไปอาจจำสั้นๆว่ารักงาน สู้งาน ใส่ใจงานและทำงานด้วยปัญญา ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราก็ต้องพิจารณาด้วย รักงานสู้งาน ใส่ใจงานและทำงานด้วยปัญญาของเรา อย่างเช่นงานเราเดินไปข้างหน้า แต่เราไม่คิดวิเคราะห์เลยว่าเราจะใช้ปัญญาอย่างไร ให้ดำเนินการไปลุล่วงเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี เพราะตื่นเช้ามาเราก็มาสดับรับฟังธรรมะข้อคิดจากอาจารย์มหาประหยัดสิริวัฒโนในเช้านี้ก็จะลงคลิป เพราะเราตื่นแต่เช้ามาเพื่อที่ทุกๆวันเราจะตื่นแต่เช้าดูตื่นแต่เช้ามาเพื่อที่จะรักษาในการยึดหลักปฏิบัติธรรม หลักการทำงานคือทำงานด้วยกายด้วยใจของเรา ไม่ว่าจะทำอะไรตื่นเช้ามา เราก็ได้ทั้งทำบุญตักบาตรใส่บาตรนะญาติโยม นี่แหละชีวิตของมนุษย์เรา หลักธรรมนี้ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านฝากติดตามช่อง YouTube หลวงพี่มหาประหยัด คำคมสอนใจไม่ว่าจะช่อง TikTok ก็ประหยัดนั่นเองนะคุณโยม ช่อง TikTok ก็ชื่อประหยัด อาจจะไปเปลี่ยนชื่อก็ได้ ไม่ว่ากันนะ ฝากติดตามเลยนะคุณโยมเช้านี้ก็ขอให้ญาติโยมนั้น จงมีแต่ความสุขกายสบายใจ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทั้งสี่ประการด้วยเทอญเช้านี้อากาศหน้าหนาวก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยเด้อญาติโยมเจริญพร